สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
มาผมพอแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้าช่องของแม่เพ็ญ Channel จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ตำกุ้งพี่น้องจ้ากุ้งสดตำใส่ผักกอกแซ่บๆนำกันผักกะหลายอย่างพี่น้องจ้ามีอันถั่วพูมีมะระขี้นกพร้อมมีอืมบักเขียปอลาย
มะระ เขือ
อันนี้ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยนำไปซื้อไปรอบแรกบ่ได้ซื้อเด้ไปรอบสองนำไปอีกคือเก่าเขาเอิ้นส้มปลาส้มปลาแผ่นจ้ะพี่น้องจ้าก่อนสิกินกะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบด้วยจ้ะพี่น้องจ้า
อู้ยเป็นตาแซ่บแท้น้อมื้อนี้ก้อยกุ้งนี่ อืมแซ่บเลยจ้า
ตามใส่พริกสดนะจ๊ะ
มะระ
พริกสดด้วยจ้ะ
อืม
อืม อืม
อืมเขียวอ่อนดีนะจ้ะ แม่เพ็ญตำสู่กินเกลือแล้วพี่น้อง อืม
ตัวผู้จ้ะ อืม
นี่พี่น้อง เจียวส้มปลาไปเนาะ อ่าตัวเพี่พี่น้องจ้า พี่ โอ้ อืมแซ่บ
คุยมาลายเลยจ้ะ อืม เอากันอำลำ
จ้ะ
อืม ก่อนต้องอำลำ
อืม ก็จะประกอบเข้ากันนะแม่นะ มา อืม มาเด้อพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บ
คะน้าคะน้าหยังก็พ่อค้าเพิ่นว่า
ขนาดยังก่อนฮะ
คะน้าฮ่องกงบ่จ้า
จ้าแม่
มึงนะ
หน้าของกูจ้ะ เบ้
นี่กันเด้อ
ย อืม
เอาเอา อืม
จานไงครับ โอ้ พริกบ่ธรรมดาพี่น้อง
กรอบ ใส่ผักกรอบมันหอมนะจ้ะ
จ้ะ
ผักกรอบแซ่บ อือหือ
น่ะ กำลังพอกินจ้ะจ้ะ
เอ้า ตะตอ
อืม
โอ้ยใส่เลยจ้ะ
ลืมจ้ะ ผักหลายอย่าง
อืม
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 ไปเลยจ้ะ บ่เห็นฮอดอีกุ้งมาเนี่ย
ปิดเมืดวันนี้จ้ะ
บ่เห็นฮอดอีกุ้งจ้ะเว้ย
อืม อืม สมัคร
อืม
<coughs> ผู้ใดกินหอนนะ
เพื่อคิดฮอดแล้วแม่ เจ้า
ใส่ไปเลยจ้ะเอ้า ก็ต่อ อืม แซ่บ
นั่นจ้ะ แซ่บเลย
บรรยากาศเริ่มร้อนละ
อืม
เหงื่อแตกเลย เผ็ดแบบพริก
จ้ะแม่เนาะ
พี่น้องมันกันเนี่ยเนี่ยแม่
นี่จ้ะ อร่อย เผ็ดแน่ มันแตกเลยจ้ะ
ว้าว พอได้แล้วนี่
จ้ะ
แซ่บเนาะ
ทั้งเสียบทั้งเผ็ดพี่น้องจ้ะ อืม อืมตั้งแต่ อืม กรอบขึ้นจ้ะ เนาะ กรอบอ่อนจ้ะ
กรอบ
อืม
เผ็ดอ่ะไม่ได้กินพริกนะ
นั่นจ้ะ อืมเกือบค่ะคุณ เพื่อนจ๋า ยิ้มหน่อยจ้ะพี่น้อง
บ่หมดเลยดอกพี่น้องจ้า
กรอบ
บ่หมดจ้า
เจ้าแนวแซ่บๆพี่น้อง
<laughs> ผักบุกลาย
จ้า
ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้ากินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยก็ขออภัยหลายๆด้วยจ้าแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบ
จ้า
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้า